ใครมีปัญหาอะไรอีก ขึ้นปัญหาต่อไป
ผมขอถามปัญหาเกี่ยวกับโลกของ วัตถุนะครับ เดี๋ยวนี้จะเห็นได้ว่า วัตถุนะครับเจริญขึ้นทำให้จิตใจของคนเรานี่เสื่อมลง แต่มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่า ถ้าวัตถุเจริญขึ้นนะครับ จิตใจคนก็เจริญขึ้นตามไปด้วย
ก็คุณว่ามันเป็นเรื่องสิ่งเดียวกันเลยวัตถุกับจิตใจมันเรื่องเดียวกันสิ่งเดียวกันเลย ฮะ
มัน คนละสิ่ง
คนละสิ่งเดี๋ยวนี้วัตถุ ถูกค้นคว้าประดิษฐ์ประดอยให้เจริญขึ้น เพื่อหลอกให้จิตใจมันโง่นี่ คุณคิดดูมันเจริญขึ้นมันปรับปรุงมากขึ้นเพื่อให้มันโง่ในทางจิตใจให้ไปหลงรักหลง บูชาหลงยึดถือ ก็คือทำให้จิตใจมันโง่ลง นั้นมนุษย์มันก็โง่ลง เท่าที่วัตถุหลอกลวงในโลกประดิษฐ์ขึ้นมาก ว่ามันฉลาด ถือว่ามันฉลาดที่มันประดิษฐ์ประดอย วัตถุเหล่านี้ขึ้นมาแต่แล้วมันประดิษฐ์ขึ้นมาสำหรับหลอกให้โง่ แม้แต่ตัวคนที่ประดิษฐ์ขึ้นมามันก็ยังโง่ ยังหลงอร่อยในจากวัตถุที่มันเองประดิษฐ์ขึ้นมา นั่นความเจริญทางวัตถุ ไม่ได้หมายความว่าเจริญในทางจิตใจ ทางวิญญาณหรือทางธรรม ยิ่งไปหมกมุ่นหลงอยู่กับแต่วัตถุมันก็ละทิ้งทางธรรมไม่สนใจทางธรรม คือโลกปัจจุบันนี้ไม่สนใจทางธรรม สนใจจะค้นคว้าลึกเข้าไปทางวัตถุออกมาใหม่ๆให้ล่อใจให้จูงใจคนในโลกได้ แล้วคนทั้งโลกก็สนใจแต่จะมี วัตถุใหม่ๆวัตถุที่อร่อยที่ประดิษฐ์ขึ้นมาสำหรับความอร่อยใหม่ๆมันเป็นไปไม่ได้คือวัตถุเจริญและจิตใจเจริญด้วย เว้นไว้แต่ว่าเขามุ่งหมายไปในทางที่จะ ทำให้จิตใจมันเจริญ เช่นว่าใช้ร่างกายใช้มันสมองใช้อะไรที่มัน ให้มันเป็นไปในทาง เรื่องของจิตใจ คำว่าเจริญมีสองความหมาย เจริญเพื่อดับทุกข์ก็เรียกว่าเจริญเหมือนกันนะ เจริญเพื่อทุกข์มากขึ้นนี่ก็เรียกว่าเจริญเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้คำนี้มันกำกวมคำว่าเจริญนี่มันเป็นคำที่กำกวม เพื่อยุ่งมากขึ้นให้เป็นทุกข์มากขึ้น เราก็ใช้คำว่าเจริญ เพื่อให้มันดีให้มันสงบให้มันดับทุกข์ก็เรียกว่าเจริญ นี่มันเจริญทางวัตถุนี่มันเจริญทางไอ้นามธรรม แม้ภาษาบาลีก็เหมือนกันคำว่าวัฒนานะ วัฒนะที่เป็นภาษาบาลีแปลว่าเจริญนะ คำนี้มีความหมายสองทางกำกวมกัน เจริญเพื่อเป็นทุกข์ก็ยุ่งยากมากขึ้นก็เรียกว่าวัฒนา เจริญเพื่อให้สงบเป็นพระนิพพานก็วัฒนา แต่ต้องแยกทางกันเป็นสองฝ่ายนะ คือทางฝ่ายสังขารหรือทางฝ่าย วิสังขาร คือทางฝ่าย กายหรือทางฝ่ายจิต ทางฝ่ายจิตก็เพื่อนิพพานหรือเพื่อสงสารเพื่อสังขารวัฏสงสาร เราพยายามทำความเจริญในฝ่ายที่เป็น ดับทุกข์เป็นวิสังขาร คือไม่เป็นสังขารเลย ความเจริญในโลกนี่กำลัง เจริญสุดเหวี่ยง ในทางสังขาร คือปรุงแต่งให้เป็นไป ตามความต้องการของกิเลสตัณหามากขึ้น การเจริญทางวัตถุทางจักรกลทางเทคโนโลยีสุดเหวี่ยงแล้วนี่แต่โลกก็ไม่ได้ดีขึ้นในทาง อาจจะมีสันติภาพ เพราะมันแยกกันเดินคนละทาง วัตถุเจริญนั้นเห็นได้ชัด เจริญเพื่อรับใช้กิเลส นั้นกิเลสก็ครองโลก ที่คอมมิวนิสต์เขาว่า วัตถุ นำจิต นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเจริญทางธรรม มันหมายถึงไอ้ธรรมชาติล้วนๆถ้าร่างกายของสัตว์ดีขึ้น มันสมองของมนุษย์ก็ดีขึ้น วัตถุมันนำจิต ในระยะแห่งวิวัฒนาการที่มันวิวัฒนาการ ร่างกายดีขึ้นดีขึ้นมันสมองก็ดีขึ้นดีขึ้นจนเป็นมนุษย์ หรือว่าในปัจจุบันนี้ระยะสั้นๆเนี่ยถ้าเราบำรุงร่างกายให้ดี มันสมองส่วนที่ทำหน้าที่อย่างสมองก็ดีขึ้นนะ แต่ไม่ฉลาดในทางที่จะดับกิเลส ไม่ฉลาดในทางที่จะเป็นนิพพาน ฉะนั้นเราจะอยู่ให้สบายกินอยู่ให้สบายอะไรสบายให้ร่างกายดีที่สุด อาจจะเป็นได้สมองก็จะฉลาดขึ้นเก่งขึ้น แต่ไม่เป็นไปเพื่อดับกิเลสเป็นไปเพื่อจมอยู่ในกิเลส มันก็เก่งเก่งเพื่อจะจมอยู่ในกิเลส เพราะฉะนั้นไอ้หลักลัทธิที่ว่า วัตถุนำจิตหรือจิตแล้วแต่วัตถุนั้น ความหมายมันสั้นนิดเดียวมันแคบอยู่ตรงนั้นมันหยุดอยู่ตรงนั้น มันไม่นำไปนิพพาน มันนำไปอยู่ใต้วัตถุ อยู่เรื่อยไป ท่านเราจะอาศัย ลัทธินี้มา แก้ปัญหาของโลกสันติภาพให้แก่โลกนี่ผมไม่เห็นทาง ไอ้ dialectic materialism มันจะทำโลกให้มีสันติภาพไม่ได้ แต่ยอมรับว่าจริงเนี่ยที่ว่า จิตมันก็อาศัยวัตถุ แต่อย่าลืมว่าส่วนที่วัตถุอาศัยจิตมันก็มีเหมือนกัน งั้นถ้าเราเป็นชาวพุทธเราอย่าว่าอย่างนั้นเราว่ามันอาศัยซึ่งกันและกัน อย่าว่าวัตถุเหนือจิตหรือจิตเหนือวัตถุ ถ้ามันอาศัยซึ่งกันและกันในบางคราวมันก็ผลัดกันอยู่เหนือ เวลาร่างกายสบายมันสมองก็ปลอดโปร่งนี่ก็ถูกแล้ว แต่มันไม่นำไปสู่พระนิพพาน นั่นความเจริญนั่นมันก็ไม่ใช่จะแก้ไม่ใช่ความเจริญที่จะแก้ปัญหาได้ คำว่าเจริญนี่จำไว้เลยทุกคนจำไว้เลยความหมายกำกวมสองแง่สองง่าม ก็มากขึ้นกันแล้วกัน เช่นป่ารกทึบเป็นดงไปหมดก็ใช้คำว่าเจริญเหมือนกัน ที่ทางหนึ่งโค่นใช้หมดป่ามาปลูกตึกด้วยก็เจริญเหมือนกัน มันเลยเอาไหนเราไม่รู้จะเอากันอย่างไหนอย่างไหนกันแน่ คำว่าเจริญนั่นคือมากขึ้นนะ คือมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องคำว่าเจริญ ได้ทั้งนั้นถูกก็ถูกต้องก็ได้ไม่ถูกต้องก็ได้ ความหมายมันจะมากขึ้น นั่นเราอย่าชอบคำว่าเจริญ ในความหมายโลกโลกที่เขากำลังนิยมกันอยู่เดี๋ยวนี้ มันจะทำให้เราหลงลงไปอยู่ข้างใต้เรื่องมากๆและเรื่องลำบากมากขึ้น คุณมีรถยนต์กี่คัน คุณมีรถยนต์กี่คัน อยากมีกี่คันนี่ มันก็นั่นแหละระวังไอ้ความเจริญ มีบ้านกี่หลังมีเมียกี่คนมีรถยนต์กี่คัน มันจะเป็นเครื่องวัดความเจริญหรือไม่ วัตถุเจริญขึ้นไม่ได้หมายความว่าจิตใจจะเจริญไปในทางของพระนิพพาน มันจะเจริญไปในทางไปเป็นทาสของวัตถุมากขึ้น แล้วปัญหาก็เพิ่มขึ้น เราดับทุกข์ไม่ได้ด้วยวัตถุ ผมก็นึกมากเรื่องนี้ เราเชื่อเหมือนกันว่าเขาอาจจะ ค้นพบทางวัตถุ สารประกอบอะไรที่มันปรุงขึ้น กินแล้วสบายเหมือนกับนิพพานก็ได้ แต่ไม่ใช่นิพพานเป็นนิพพานไปไม่ได้ จะเป็นยาชนิดที่ว่ากินแล้วหยุดสงบระงับนอนสบายไม่ต้องการอะไร มันก็ทำได้แหละมันต้องทำได้ แต่แล้วมันดับทุกข์อะไรไม่ได้ มันก็ต้องกินยากันนั้นอยู่เรื่อยทั้งวันทั้งคืน แล้วในที่สุดมันก็จะไม่ได้ขึ้นมา เพราะความชินยา จะทำง่ายกว่ายาแก้ปวดหัวสิอีกมั้ง ทำยากินให้สบายเหมือนทำเมากัญชา